วันนี้เนี่ยเราจะพาพวกเราไปเข้าใจว่าการ decoding เนี่ยของคนระดับโลกเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เราจะเจาะเข้าไปทีละชั้นหมายความว่าตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นภาพกว้างๆของทฤษฎีก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเจาะขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามไปจนกระทั่งถึงขั้นที่เราสามารถจะเขียน branding แล้วก็วาง story ของเราได้จริงๆ Personal Branding คืออะไร ง่ายที่สุดเลยทำตัวเองให้เป็นแบรนด์ อาจารย์แต่ละท่านที่จะมาพูดเนี่ยจะ deep down ลงไปเรื่อยๆว่าเออนั่นสิจะทำแบรนด์ยังไงดี
ก็วันนี้นะคะก็ได้ครอบคลุมเกี่ยวกับภาพรวมของการวางกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์บุคคล เพราะฉะนั้นคนที่เข้าร่วมคลาสในวันนี้นะคะ ก็จะได้เรียนรู้เทคนิค แล้วก็วิธีการในการมองหาค้นหาตัวตนของตัวเองและเลือกตัวตนของตัวเองที่จะเกี่ยวข้องและสอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายของตัวเองค่ะ ซึ่งพอเข้าใจตรงนี้แล้วอะเวลาข้างหน้าที่เขาจะพัฒนาแบรนด์อะไรต่อไป เขาก็จะมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้น
วันนี้นะคะมุกได้มาคลาสแรกนะคะของ Hello CEO Branding นะคะ รู้สึกดีมาก ๆ เลยที่เราได้มาทำความเข้าใจว่า personal branding ของเราแล้วเนี่ย จริง ๆ คืออะไร
หลังจากที่ได้เข้ามาก็รู้สึกว่าเออเนื้อหามันเป็นเนื้อหาที่เราสามารถเข้าถึงได้ ในตรงส่วนของกิจกรรมตรงนี้ค่ะ ก็สามารถทำให้เราแบบว่ากลับไปย้อนมองตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของฐานคนติดตามได้เยอะขึ้นค่ะ
สำหรับเทคนิคเรื่องของการ decode หรือการสร้างแบรนด์ตัวตนนะครับเราไปปรับใช้กับเราได้ทุกวันนะไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการไหนๆเนี่ยเราก็ต้องดูโฟกัสกับกลุ่มเป้าหมายของเราว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นใคร
วันนี้ถือว่าเราได้เปิดโลกใหม่อีกโลกหนึ่งอ่ะเพราะว่าได้เจอ ซี อี โอ ในหลากหลายธุรกิจฮะพูดถึงเรื่องการ personal branding เนี่ยไม่ว่าจะธุรกิจไหน personal branding อ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะ reflect ความเป็นตัวตนของธุรกิจนั้นๆครับ
สำหรับคลาส CEO Decoding ที่พี่ตามาสอนนะคะ ต้องบอกว่าทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้กับตัวเองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องกลับมา reflect ตัวเองค่ะว่าเราจะมี positioning ยังไงนะคะ ในการที่จะทำ branding ของตัวเองค่ะ ตูนเชื่อว่านะคะไม่ว่าจะเป็นตัวตูนเองนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมคลาสทุกคนเลยนะคะ หลังจากจบคลาสนี้นะคะ จะต้องได้ personal branding ติดตัวไปอย่างแน่นอนเลยค่ะ
มาวันแรกก็ประทับใจฮะผมมองว่าได้ประโยชน์มาก เพราะว่าจริงๆแล้ว branding กับ personal เป็นเรื่องที่ถ้าไปด้วยกันได้ สามารถผูกด้วยกันได้เนี่ยก็จะทำให้องค์กรภาพลักษณ์ต่างๆ ไปในทิศทางเดียวกันแม้กระทั่งบุคลากรในองค์กร แล้วก็ customer ด้วย